เรียกว่าก็เป็นหนึ่งไลฟ์ที่เต็มไปด้วยความน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะสำหรับไลฟ์ของ TikToker สาวชาวจีนน้องขุยอัน ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
งานนี้น้องขุยอันก็ได้มา พี เค กับเบสและร่วมอวยพรวันเกิดให้เบสค่ะ ซึ่งน้องขุยอันก็ชมเบสว่าชุดนอนของเบสน่ารักมากๆ คุณหล่อ number one และอยู่ๆก็มีแขกคนพิเศษมาในห้องไลฟ์ของเบสค่ะ งานนี้พี่แน็กชาลีก็เข้ามาบอกเบสว่าเกลียดชุดนอนมึง เมื่อน้องขุยอันออกจากการ พี เค เบส พี่แน็กก็เข้ามาในห้องน้องขุยอันพร้อมบอกว่าจ้ะแค่คำเดียวสั้นๆ
ต่อ
ก็มีคนเสียอาการเขินทันที ยิ้มไม่หยุด อาการแบบนี้เรียกว่าอาการอะไรดีคะคุณหมอ
เรียก
น่ารักไม่ไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผักใส ได้ได้เป็นแค่ OnlyFans ไม่จำเป็นต้อง OnlyFans ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค
อู้
ไม่ต้อง
ซินจัง
สวัสดีครับ
เธอเหงาหัว
พิงค์ซินจัง
ฮะ เนี่ยชินจัง
น่ารัก
น่ารักชินจังเออมี
น่ารักอ๋อน่ารัก You number one น่ารักวันนี้
โอเคโอเค
Good go to together เพื่อนๆ together go
อืม today today น่ารักเหมือนกัน
嗯，today best number one น่ารัก
อ๋อ
number one handsome
เออ เออ because today
You number one.
just today
Yes, just today. <laughs> ไม่ได้พูไม่มี
you เอ่
just work.
อคุยอันแบบ this this me เอ่อ happy birthday song เอ่อ Chinese เอ่อ Chinese Chinese happy birthday song เอ่อ speak
啊，you want the, you want 呃，生日快乐。
生日快乐
哎
today ช่วย best ช่วย
，Yes，วันนี้
yes
best 罗卡。
อ่า just just วันนี้
嗯Yes, just วันนี้ number one ค่ะ
<laughs> just one and next year next year ก็
And
number one
嗯，next year today number one.
อ่าโอเค
<laughs>
โอ้เข้าใจเข้าใจ
ไม่ง่วง เข้าใจไม่ง่วง้
โอ เก่งเก่งเก่งมาก
คงไทยแล้วตอนนี้
คนไทยแล้วตอนนี้โอเคเบสพูดภาษาไทยนะ
โอเคพูดภาษาไทย
กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
วันนี้ไปไหนไหม
ไม่มีไปไหน ไปนอนค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยนี้สวยไหม
สวยมากมากค่ะ
โอ้ เก่งมาก
อ๋อ
เอ่อคุณคิดถึงฉันไหม
คิดถึงมากมากค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เอ่ออะไรติด
วันนี้สบายดีไหมคะ
อ่ะวันนี้สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เอ่อ อะไรดีนะ คุณอยากเป็นคนไข้ไหม
ไม่อยากค่ะ
อ้าวจบแล้ว จบแล้ว
<laughs>
ไม่อยากเป็นคนไข้
อ้าว
อยากเป็นอะไร
อืม อยาก together
อะอะไร together
<laughs> อยาก together
อ๋อโอเคโอเค เข้าใจเข้าใจ
จริง
เข้าใจเข้าใจเออ คุณเอ่อวันวันนี้ป่วยไหม
ป่วยไหมป่วยค่ะอะไร ไม่เข้าใจ
เอ่อ sick sick
sick sick ไม่เข้าใจ
S S I C K
S I C K ไม่ไม่
อ๋อ
sick ค่ะ
ระหว่างหมอนั่นกับหมอนี่ชอบหมอไหน
หมอนะหมอนี่ชอบ best ค่ะวันนี้ best number one ค่ะยี่มาค่ะจริงจริง
อ๋อ yeah today best number one โอเค
<laughs> ก็ได้ สนุกสนุก ผมค่ะสามีค่ะ
เดี๋ยวชุดนอนมึง จริงๆอ่ะผมจะชนะแล้วพี่แน็กทักมาผมเล่นเกมอยู่โถ่เอ้ย
โอ้ย
โถ่เอ้ย
โอเค see you la best happy birthday today
เนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
อืม ค่ะเจอกันค่ะ
เออฮู หล่อสุดน่ารักสุด
Best number one วันนี้จริงๆ
yes
สนุสนุแฟนนี่ค่ะ เอ้ยได้
ที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ
微信又อะไร
โอ้ เป็นของฉันและเธอเสมอ
ทุกคนอ้อเข้าใจ not need พูค่ะ ใช่ไหมคะ ทุกคนอ้อเข้าใจค่ะ not need speak 啦 every day 啦ใช่ไหม every day
ที่รักที่ฉันยกให้เธอเพียงแค่เธอโอ้ อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รัก
ชอบ พาจาม พา จาม best อะไร จริง จริงไหมชอบชอบพิงค์ไม่ใช่ไม่ถูก ไม่ทำไทำอะไรชอบ我还是讨厌声音，很好看，我还是讨厌声音。ทำไมอ่ะ อะไร Why? Why? Why he speak my chop? He kidding อ่าอ่าเอ่อ He want same 啦。宽海我新疆哦，宽海我新疆 same same。对吧？宽 is blue, he is pink. Where? จำไม่ได้ Because he not have you give him one please. 买菜买菜 blue 宽米 yellow 宽米 yellow。是的，我还有担待呀，他们困担待呀。加加อะไรไม่เข้าใจ我要怎么活？我要怎么活？Why in? Same same。给我多一次机会。Doctor come on 啦。
莫玛啦，Doctor is more ใช่ไหม กู困，困在这里，在买的铺，嫌麻烦。哒哒哒哒哒。靠在了，图库靠在了，靠在了，快靠在了，靠。你需要给他找一套第一的，不确定他可能是睡眠增加了。ไม่เข้าใจ Too small 啦，宽 small ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ small ไม่ได้จริงๆ small 宽的 small。Buy new for 啊，开出的暖本空ความ
有
มันจะ
蚊
สานิดกังกันไป
子，我多么可
ไหม
亲密的鰻魚，與我不
อะไรอ่ะเหมือนกันไหม
不用驚翻船。
ถูไม่ถูอ่ะพูดอะไรอ่ะ
我的水果也許也可煮，士多啤梨失戀還凄慘，
นี่มาอะไร Because I think
清減
if you have a boy
蘋果橙，和你
by
這種燭光晚餐，
ปั๊มจามาให้ฉัน
幸福比起初戀還簡單。
If ไม่ใช่
我知 世
I think
間士多啤 梨比起 蘋果橙，
why buy this for me อ่ะ
蘋果橙士多啤梨點樣揀？係咪減一磅佢就愛我多一萬？
ไม่ดีค่ะ จริงๆ
想愛一個人，使唔使咁艱難？蘋果橙士多啤梨點樣揀？到底有冇人做我撐？搞成咁樣真係有啲唔抵爭。好在我唔係冇得揀。
什么时候不心静？Too too too much 了
炒飯的味道，吃過都知，
，too much 啦
孤獨的味道，卻更不想遇到。
，too 的暖。
一磅一絕。
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ